สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะไปเล่น Onion Glass นะ อันนี้ก็ Copy เข้ามาเหมือนเดิมนะ ข้อดีของ deck นี้ก็คือเราจะรวยมากรวยทานตะวัน แต่ว่าข้อเสียก็คือ เราจะไม่มีการ์ดฮิวนะ เพราะฉะนั้นสายเนี้ย ใช่ไหมใช่ไหม เราจะฮิวไม่ได้นะทุกคน เออฮิวได้ฮิวได้ใช้ตัวนี้ ข้อเสียของ deck นี้ใช่ไหม คิดว่าน่าจะเป็น เราจะไม่มีการ์ดที่ยับยั้งการโจมตี bonus attack ของซอมบี้นะ คือซอมบี้เนี่ยมันจะเดี๋ยวนี้มันนิยมเล่นการ์ดอันนั้นอะการ์ดที่โจมตี bonus attack อะเพิ่ม damage 4แล้วก็โจมตี bonus attack อะอันนั้นอะโกงมากแล้วทุกคน บางทีพลิกเกมได้เลยนะ ซึ่งเราไม่มีการ์ดยับยั้ง เราไม่มีไอตัวนั้นอะไรวะ วิงนัทนะทุกคน deck นี้ไม่มีวิงนัทนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเล่นสายแบบโจมตี bonus attack เนี่ย ตาย โอเค damage 2 Blue Eye ไม่เป็นไรนะ ปล่อยไป เดี๋ยวเราค่อย heal เดี๋ยว turn นี้เราจะเล่นตัวนี้นะ Black Eye P เอาไปไว้ มันจะเล่นสาย Blue Eye เหรอ เอาไงดี ขอทำลายสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ทำลายอีตัวนี้สักตัวหนึ่งก่อนนะ ปล่อยมันไปไม่ได้ไหม เราโดน skill Blue Eye ตลอดไม่ได้นะ เดี๋ยว meter block เราไม่ขึ้น turn นี้เราจะ heal นะ โอเค เล่นตัวนี้นะทุกคน heal เลือดตามจำนวนซอมบี้ แล้วก็เพิ่ม damage ตามจำนวนซอมบี้นะ อ่ะ ทำลายอีตัวนี้ไปก่อน ดิสโก้ เขาจั่วการ์ด3ใบแล้ว Skill ทั้ง Overshoot ทั้ง Blue Eye เลย Overshoot มาอีกแล้ว Cosmic Dancer ทำลาย Overshoot ไปก่อนนะ อ่ะ ฮิว ทำลาย skill Overshoot ไปก่อน สาย Dancing Zombie ใช่ไหม ก็น่ากลัวนะเนี่ย ลองดูซิว่าเธอนี้เขาจะเล่นอะไรนะ มันอยู่ มันอยู่ เกมนี้สนุกอยู่นะ สนุกอยู่ ปาร์ตี้ซอมบี้ มันก็ใช่เรื่องนะเนี่ย ปาร์ตี้ซอมบี้เนี่ย โหดอยู่นะ อ่ะ เล่นตัวนี้นะ ทุกคน ฮิวเลือดอีก ฮิวตามจำนวนซอมบี้นะ มี 5 ตัวก็ฮิวไป 5 นะ โอ้โห มันสุ่มจริงหรือเปล่าเนี่ย ได้ Disco Dance Floor เนี่ย ตัวที่น่ารำคาญที่สุดคืออีตัวปาร์ตี้ซอมบี้นะทุกคน <laughs> damage กับเลือดมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะ ทุกครั้งที่มันเล่นซอมบี้ โอเค เรามี skill team up ละ เดี๋ยวเราจะเล่นข้าวโพดนะ ทำลายอีตัวปาร์ตี้ซอมบี้ไปก่อน น่ารำคาญนะ ปล่อยมันไว้ไม่ได้นะ Team up heal your hero ฮิวได้ฮิวด้วยนะ แล้วก็ได้ทำลายอีตัวปาร์ตี้ซอมบี้ด้วย อ่ะ ฮิว ฮิว2นะ ตัวนี้ damage เพิ่ม แล้วก็ตัวข้าวโพดนะ Evolution Evolution ต้องเอาไปทับนะ อย่ากดผิด โอเค ลบ damage ซอมบี้3เลนนะ ให้เหลือ 1-1 เอ้ย ไม่ใช่ ลบไป damage ลบ damage 1 เลือด1 แล้วก็ทำลายซอมบี้ได้1ตัวนะ โหดมากเลยนะ ข้าวโพดตัวนี้ ถ้าเกิดว่า Evolution มันใช้โจมตี bonus attack นะ เห็นไหม เนี่ย อีการ์ดเนี้ย ขี้โกงสุดละ โอเค เราก็ชนะเรียบร้อยนะ คิดว่าจะติดบล็อกไม่ติดนะ ได้อยู่ deck นี้ มันจะแพ้อะไรรู้ไหม มันจะแพ้พวกเล่น bonus attack บ่อยๆอ่ะ อันเนี้ยแพ้ เพราะเราฮิวไม่ทัน ไอตาสองตาแล้วกัน เจอกับเลเวล27นะ เนปตูน่า ข้าวโพดมาด้วย โอเค ประมาณนี้ไปก่อน เก็บข้าวโพดไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะ สักใบหนึ่ง อ่ะ Turn ได้เขายังไม่เล่นอะไรนะ อาจจะไม่มีการ์ด cost 1 turn 2เราเล่นนี่นะ Black IP เอาไปขู่ไว้ก่อน เผื่อมาเล่นการ์ด trig ไง เราจะได้ damage เพิ่ม มาเล่นการ์ด trig จริงด้วยนะ เอามาขวาง ยอมแลกเหรอทุกคน หรือว่ามีการ์ดเพิ่ม damage เอามันยอมแลกไปเลยนะ โอ้กาโกโลจิส ไม่ดีนะทุกคน ปล่อยมันไว้ไม่ได้อะตัวเนี้ย มันจะเล่นกากันทั่วไง เพราะว่ากากันทั่วมันจะราคาถูกมากนะ ปล่อยมันไว้อะ 1 2 3โอเค ทำลายไปก่อนนะทุกคน ปล่อยมันไว้ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นการ์ด trig อะไรหรือเปล่า โอ้โห มันรอดนะทุกคน มันรอด สวยแล้วเธอหน้ามาเล่นกากันทั่วแน่เลย อะไรอยู่ใน gravestone เอายังไงดี ทำลายมันไปก่อนนะ อีกาโกโลจิสเนี่ย น่ารำคาญ โอ้ กากันทั่วจริงด้วย ทุกคน มันรีบเล่นมากเลยนะ กากันทั่ว ยากนะทุกคน ยาก เพราะว่ามัน damage 7เลือด6อะ สวยแล้ว แล้วทุกครั้งที่จบ turn มันจะไปอยู่ใน gravestone ด้วยนะ เราไม่มีการทำลาย gravestone อะ อ่ะ ยังไม่เล่นแล้วกัน turn นี้ แล้วทุกครั้งที่มันโผล่มานะ มันจะขโมย meter block เราไปด้วยนะ น่ากลัวมากเลย อ่ะ มันปูหลุมดำนะ ลบ damage เรา น่ารำคาญจริงๆ อยากมีการ์ดที่ทำลาย gravestone ได้อะ อ่ะ เล่นตัวนี้นะทุกคน damage น่าจะ6ละ แล้วก็เอา ทานตะวันมาขวางไหม ขวางไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีหลุมดำอยู่อะ อ่ะ เล่นทานตะวันไปก่อน ขโมย meter block เรานะ เขาน่าจะเพิ่ม damage ให้ตัวนี้หรือเปล่า โอเคทำลายเห็ดเรานะ แล้วยังไง โอ้โห strike two แพ้แล้วทุกคน เรียบร้อย เนี่ยแพ้อีตัวเนี้ยฮิวไม่ทันนะ ขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง ตานี้เจอกับ โอเค ลัสโบนะลัสโบ อ่ะ เล่นทันตะวันไปเลย รอให้เขาใช้การทำลายอะไรก็ได้ ไม่ใช้นะทุกคน เทิร์นหน้าเราได้ทันตะวันเพิ่ม เดี๋ยว turn นี้เราเล่นเห็ดดีกว่า ใน gravestone มีอะไรเอ่ย น่าจะเป็น teleport ซอมบี้มั้ง อ่ะ เล่นเห็ดไป ย้าย plant เหรอ ดูซิว่าเขาจะย้ายทันตะวันหรือย้ายเห็ดนะ ย้ายเห็ด ลัสโบเขาก็มีการ์ด heal เหมือนกันนะ เพิ่มสมอง ทำลายไปก่อนดีไหม ใช้ไปเลยนะทุกคน ทำลายไป ไม่รู้ว่ามันเพิ่มสมองทำไมนะ โอเค ตอนนี้มี5ดวงตะวันแล้ว เล่นการ์ดเดิมด้วย อ๋อ สปอร์ตซอมบี้คงกระพัน อ๋อชิบหาย เราจะลงทำไมเนี่ย โอเค ลงไปกัน damage คิดว่าลงไปกัน damage แหละกัน เมื่อกี้กดผิดนะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจจะลง มันเพิ่ม damage กับเลือดให้ซอมบี้ทุกตัวนะ โอเค ได้ มาเลย เดี๋ยวเราฮิวทีหลังก็ได้ อ่ะจั่วการ์ด ตอนนี้ทานตะวันเรามี8แล้ว สปอร์ตซอมบี้ ฮิวเลือด Evolution damage -1 เลือด-1นะ ชึบ แล้วก็ทำลายตัวนี้ แล้วก็เล่น Black Eye P ไว้ตรงนี้ ค่อยๆทำลายไปทีละตัวทีละตัวนะ เขาก็ติดบล็อกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะได้การ์ดอะไร การ์ด heal หรือเปล่า อ๋อ ลบ damage ลบไปเถอะนะ เพราะเขาใช้เราก็ damage เพิ่มอยู่ดี โอเค ทานตะวันเราเยอะมาก เรารวยมากนะตอนนี้ ต้องหาวิธีกำจัดมันก่อน โอ้โห คงกระพันอีกแล้ว อ่าฮะ ทำลายไป ได้เวลาสร้าง damage แล้ว เธอนี้เขาโดน8 damage นะทุกคน แต่ทานตะวันขึ้นมือเยอะมากนะ แต่ plant ไม่ค่อยขึ้น ทานตะวันก็เป็น plant หมายถึงว่าตัวที่มี damage อะไม่ขึ้น <laughs> ตัวที่สร้าง damage ได้อะโจมตีได้อะทุกคนไม่ค่อยขึ้นมือนะ เล่น gravestone คงกระพันอีกแล้วเหรอ มันมีอะไรเยอะแยะ โอเคฮิว แล้วก็เล่นทานตะวันไว้ ยังไม่เล่นแล้วกันนะ ย้าย plant โอเค อาจจะมีเพิ่มเลือดอะไรหรือเปล่า มีไหม โอเค มีเพิ่มเลือดนะทุกคน ก็ดีที่ Black IP เราก็ยังรอดนะ ขอบคุณที่มันเพิ่มเลือดให้ โจมตีโบนัส attack อ๋อฮะ 5 damage ใช้ไปก่อนนะ มันน่ารำคาญนะ อีตัวเนี้ย เดี๋ยวเอาทานตะวันไปวางขวางไว้นะทุกคน โอเค อย่าให้อีกากันทั่วตัวนี้มันตายไปไว เพราะมันทำให้การ์ด trig เราแพงนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ลองดูว่าเราจะได้การ์ดอะไรต่อไปเนี่ย โอ้ฮิวเหรอ เอาอีกแล้ว มันเพิ่ม damage กับเลือดให้ซอมบี้มันอีกแล้วนะ เขาได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าเขามีการ์ดเยอะกว่าเรา เราได้เปรียบแค่เลือด กับมีฮิวเฉยๆนะ ถ้าไม่มีฮิวเราตายไปนานแล้วเนี่ย <laughs> skill heal อือหือ อือหือ ฮิวเหรอ ยังไม่ใช้แล้วกัน เพราะว่าเลือดยังพอนะ เหลือ1 Black IP มัสคอต สายสปอร์ตที่แท้จริงเลย อีตัวเนี้ย โอ้ย แพ้แล้วแหละ มีสิทธิ์แพ้สูงนะ <laughs> เล่นจนหมดตัวละ โอเค <laughs> ทำเต็มที่แล้วนะทุกคน เด็กนี้อาจจะ ไม่คนเล่นอ่ะ เล่นไม่เป็น อย่าไปโทษเด็กเลยนะ เลือดเราเหลือ1อีกแล้วนะ แล้ว meter box ขึ้นขึ้นทีละขีดเนี้ย จะเอาอะไรไปชนะ แพ้แล้วนะทุกคนแพ้แล้ว ยอมรับ ย้าย plant ไปเลนไหนก็แพ้อะ ปล่อยเลนไหนว่างก็แพ้นะ เรียบร้อยนะทุกคนแพ้เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากนะครับ ตอนนี้ก็ rank 44 แล้ว เดี๋ยว turn หน้า ไม่ใช่ คลิปหน้าเราจะเล่นการ์ดที่เราถนัดดีกว่านะ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ บ๊ายบาย